สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหนูซื้ออันนี้มาลอง
หนูซื้ออันนี้
เย้
เย
โดยวันนี้นะคะพวกหนูนะคะจะมารีวิวเครื่องปั่นพริกกระเทียมนะคะ
้
ที่มีการออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ในเรื่องของการบดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ถั่วสมุนไพรแล้วก็แม้แต่สิ่งอื่นๆนะคะ ก็สามารถบดได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ โดยสามารถดูได้จากดีไซน์นะคะ ที่มีการดีไซน์ออกมาให้เล็กกระทัดรัดซึ่งทำให้สามารถจัดเก็บแล้วก็จัดวางได้อย่างประหยัดพื้นที่นั่นเองค่ะ
ในส่วนของวัสดุที่ใช้นะคะ ในตัวใบมีดจะมีแกนเป็นสีเป็นพลาสติกสีขาว และมีใบมีดที่เป็นส่วนสำคัญในการบดสับอาหารเลยค่ะ ซึ่งทำมาจากสแตนเลสสตีลที่มีความแข็งแรงและคม และป้องกันการเกิดสนิมได้เป็นอย่างดีค่ะ และสำหรับกระปุกปั่นจะทำมาจากพลาสติกสีขาวขุ่นที่มีการหล่อขึ้นรูปให้มีรูปร่างที่เหมาะกับการจับและมีแง่งตรงนี้สำหรับการยึดกับฝาปิด เพื่อไม่ให้ฝาปิดขยับในตอนปั่นอีกด้วยค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นฝาปิดค่ะ ซึ่งเป็นพลาสติกสีขาวขุ่นนะคะ โดยฝาปิดตัวนี้นะคะ จะมีการหล่อนะคะให้มีรู ทั้งสองอันนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เชื่อมกับตัวกระปุกปั่นได้อย่างพอดีนะคะ แล้วก็จะมีรูตรงกลางนะคะ ไว้สำหรับเป็นช่องเชื่อมระหว่างตัวแกนปั่นกับเครื่องปั่นนะคะ ซึ่งต่อมานะคะจะเป็น เครื่องปั่นค่ะทำจากพลาสติกสีขาวแล้วก็พลาสติกสีดำนะคะ ที่จะมี ช่องชาร์จนะคะเป็นโลหะนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นโลหะ เช่นพวกทองแดงชุบกับดีบุกหรือว่านิกเกิลค่ะ
และน้องเป็นเครื่องปั่นขนาดเล็กนะคะ ที่เน้นความสะดวกสบายพกพาง่าย และก็ไม่ได้ปั่นในปริมาณมากนะคะ การที่ใช้ใช้พลาสติกในการทำก็ช่วยให้น้องมีความแข็งแรงทนทาน และป้องกันการแตกหักถ้าเกิดว่าเราทำตกค่ะ และจะทำให้ใช้งานได้ดีในระยะยาวอีกด้วยค่ะ หลังจากที่มีการทดลองใช้นะคะ พวกหนูก็มาปรึกษากันและคิดว่าอยากจะปรับปรุงตัววัสดุให้ดีขึ้นนะคะ โดยอาจจะมีการเสริมวัสดุเป็นวงยางหรือซิลิโคนในบริเวณนี้ค่ะ เพื่อลดช่องว่างระหว่างฝาปิดและกระปุกปั่นให้น้อยลง เพื่อให้ไม่ให้น้ำมีการซึมออกมาระหว่างที่เราปั่นค่ะ และเนื่องจากที่มีขนาดเล็กนะคะ เราไม่สามารถที่จะเก็บแบตเตอรี่ไว้ในปริมาณมากขนาดนั้นนะคะ แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวมอเตอร์ให้มีการช่วยประหยัดพลังงานค่ะ เพื่อให้ชาร์จครั้งหนึ่งแล้วสามารถใช้ได้นานด้วยค่ะ
งั้นเรานะคะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมี ตัวอย่างเป็นพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ ในการมาสาธิตการบดวันนี้กันค่ะ
ไม่ แบตมันหมดอะ